สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้จักประเทศเกาหลีกันดีแค่ไหนคะ ถ้ายังไม่รู้จักนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปรู้จักประเทศเกาหลีให้มากขึ้นนะคะ สิ่งแรกที่เราจะไปรู้นะคะ ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่โดดเด่นของประเทศเกาหลีนะคะ เราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ
สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจของประเทศเกาหลีนะคะ พระราชวังเคียงบกกุง หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระราชวังคยองบกกุง เป็นทั้งสัญลักษณ์และแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของกรุงโซล พระราชวังที่มีขนาดใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซล สร้างขึ้นในปี หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่ ในสมัยพระเจ้าแทโจ ราชวงศ์โซชอน เดิมทีนั้นภายในพระราชวังมีอาคารและตำหนักต่างๆมากกว่า สองร้อย หลัง แต่เมื่อมีการรุกรานของญี่ปุ่น อาคารส่วนใหญ่ก็ได้ถูกทำลายลง เหลืออยู่เพียง สิบ หลังเท่านั้น พระราชวังทิศเหนือก็เป็นอีกชื่อหนึ่งของพระราชวังแห่งนี้ เนื่องจากทำเลที่ตั้งอยู่ทางทิศเหนือ เมื่อเทียบคำว่าเคียงบกกุง หมายถึงพระราชวังแห่งพรที่มีแสงสว่าง ภายในบริเวณของพระราชวังแห่งนี้ มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจดังนี้คือพระที่นั่งคึนจองวอง และศาลาเคียงฮวยรู ซึ่งตั้งอยู่ภายในบริเวณสระน้ำ มีทัศนียภาพที่สวยงามมากและรอบๆบริเวณตรงประตูจอนชุนมุน จะสามารถเดินผ่านไปถึงถนนซัมจองดองกิน ยังมีร้านขายชุดฮันบกอันเก่าแก่ให้ได้เลือกชม รวมไปถึงหอศิลป์ต่างๆ และทำเนียบของชาววาเด เมื่อเดินไปรอบๆ จะพบสวนหย่อมที่ให้ความรู้สึกร่มรื่น นอกจากนี้ภายในพระราชวังยังมีพิพิธภัณฑ์พระราชวังแห่งชาติ ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของประตูฮึงระแยมุน กับพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งชาติตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกในพื้นที่พระราชวังเคียงบกกุงอีกด้วย ย่านช้อปปิ้งเมียงดง หรือมยองดง ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโซล เป็นย่านช้อปปิ้งที่ฮิตและคึกคักที่สุดของกรุงโซล ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้มากกว่า หนึ่งล้านคนต่อวัน นับว่าเป็นศูนย์กลางของการเมือง เศรษฐกิจ และวัฒนธรรมเลยทีเดียว ภายในตลาดเมียงดง เต็มไปด้วยร้านค้าและร้านอาหารนับไม่ถ้วน เป็นหนึ่งในสถานที่ยอดฮิตของนักท่องเที่ยวและนักช็อป หมู่บ้านบุกชอนฮันอก หรือบางคนเรียกว่าหมู่บ้านบุกชอนฮันอก เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของเกาหลี ท่ามกลางตึกรางบ้านช่องที่ทันสมัยของกรุงโซลนั้น หมู่บ้านแห่งนี้ก็ยังคงรักษาอาคารบ้านเรือนในสมัยโบราณ มีกลิ่นอายของเกาหลีในยุคเก่าแก่ เหมาะสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ หมู่บ้านบุกชอนฮันอก ถือเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่ง ที่เมื่อนักท่องเที่ยวได้ไปเยือนแล้ว จะได้พบกับบ้านของขุนนางระดับสูงของเกาหลีในสมัยก่อน ภายในหมู่บ้านมีอาคารแบบดั้งเดิมของเกาหลีกว่า หนึ่งร้อย หลัง รูปแบบบ้านแบบดั้งเดิมของเกาหลีเรียกว่าฮันอก ซึ่งเก่าแก่มาตั้งแต่สมัยโชซอน ส่วนชื่อ บุคยอน แปลว่าหมู่บ้านทางตอนเหนือ ซึ่งตั้งตามตำแหน่งที่อยู่ทางทิศเหนือของสถานที่สำคัญสองแห่งของกรุงโซล คือ คลองชองกเยซอน กับจงโร
ค่ะสถานที่ต่อไปนะคะก็คือโซลทาวเวอร์หรือนัมซานทาวเวอร์นะคะ เป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองโซล เปิดให้บริการตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะคะ ตั้งอยู่บนยอดเขานัมซังค่ะ สูง สองร้อยสามสิบหก เมตร ให้วิวเมืองโซลและบริเวณรอบๆแบบพาโนรามานะคะ นับว่าเป็นหนึ่งในทาวเวอร์ที่ให้วิวสวยที่สุดในเอเชียค่ะ โซลทาวเวอร์ได้รับการ renovate ใหม่ในปี สองพันห้า นะคะ ค่ะ เรามาต่อด้วยสถานที่ต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือสวนสนุกลอตเต้เวิลด์นะคะสวนสนุกลอตเต้เวิลด์เป็นหนึ่งในสวนสนุกที่ดังที่สุดของเกาหลีนะคะ ซึ่งมีอาคารสวนสนุกในที่ร่มที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอยู่ด้วยนะคะ การมาเที่ยวเล่นที่นี่จึงทำได้ทั้งปีโดยไม่ต้องดูสภาพอากาศเลย ตั้งอยู่ในใจกลางเมืองรวบรวมความบันเทิงและการชมวิวทิวทัศน์นะคะ ภายในมีเครื่องเล่นที่น่าตื่นเต้น ลานไอซ์สเก็ต ทะเลสาบ พิพิธภัณฑ์หมู่บ้านโบราณของเกาหลี ขบวนพาเหรดรูปแบบต่างๆ และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งมีนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาตินะคะ มาเข้าชมมากมากกว่า หก ล้านคนต่อปีค่ะ สวนสนุกลอตเต้เวิลด์แบ่งออกเป็นสองโซนใหญ่ๆนะคะ ก็คือจะแบ่งเป็นทีมผจญภัยแล้วก็เกาะเวทมนต์ค่ะ ค่ะ ต่อไปเรามาต่อกันที่ประเพณีของเกาหลีนะคะ จะได้แก่เทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะคะ สอง เทศกาลเครื่องดื่มและขนมพื้นบ้านค่ะ สาม เทศกาลชินโดยองดึงน้ำทะเลแยกค่ะ สี่ เทศกาลผีเสื้อฮัมเปียงค่ะ ค่ะ เรามารู้จักกับเทศกาลภาพยนตร์นานาชาตินะคะ เทศกาลภาพยนตร์นานาชาติจัดขึ้นในเดือนพฤษภาของทุกปี จัดขึ้นที่ชนจูชอนลานัมโดนะคะ เป็นเทศกาลที่ยิ่งใหญ่ของประเทศเกาหลีนะคะ มีนักท่องเที่ยวและชาวต่างชาติต่างประเทศมาเข้าชมภายในเทศกาลในแต่ละปี ในงานมีการฉายภาพยนตร์ให้ชมตลอดทั้งคืนนะคะ มีนักแสดงและวิจารณ์หนังนานาประเทศได้รับรู้ถึงแนวธุรกิจภาพยนตร์ของเกาหลี เพื่อผลักดันให้ธุรกิจภาพยนตร์ของที่นี่ก้าวไปสู่ระดับโลกนะคะ และมีภาพยนตร์แนวแฟนตาซีนะคะ ฉายให้ชมในงานและยังมีคอนเสิร์ตแสดงผสมผสานกับการฉายภาพยนตร์ตลอดทั้งคืนนะคะ ภาพยนตร์ที่จะฉายเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ภาพยนตร์นอกกระแสในงานนี้ประเทศไทยยังได้นำหนังไทยไปร่วมฉายในงานอีกด้วยค่ะ ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นเทศกาลเครื่องดื่มและขนมพื้นเมืองนะคะ เทศกาลเครื่องดื่มและขนมพื้นเมืองนะคะ จะจัดขึ้นในช่วงเดือนเมษาของทุกปีนะคะ สถานที่จัดงานคือเมืองเคียงจู จังหวัดเคียงซังบุกโดนะคะ มีนักท่องเที่ยวมากมายที่จะเข้าชมเทศกาลนี้นะคะ เพราะภายในงานจะมีขนมที่ทำจากข้าว และเครื่องดื่มหมักจากทั่วโลกนะคะ และมีการสาธิตการแต่งงานแบบดั้งเดิม มารยาทในการดื่ม นักท่องเที่ยวทุกคนได้มีส่วนร่วมในการปรุงอาหาร อย่างสนุกสนานอีกด้วยค่ะ ก่อนกลับบ้านสามารถเลือกซื้อขนมหรือของฝากได้อีกด้วยค่ะ ค่ะ เทศกาลต่อไปนะคะ เป็นเทศกาลชินโดยองดึง แยกน้ำทะเลนะคะ เทศกาลชินโยยองดึง น้ำทะเลแยกจะจัดขึ้นในเดือนเมษาของทุกปีนะคะ จัดขึ้นที่เกาะชินโดและโมโดเมืองชอนลานัมโดนะคะ เทศกาลนี้จัดขึ้นทุกปีนะคะ ในฤดูน้ำลดมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวชมความงามของทะเลแหวก นักท่องเที่ยวสามารถเดินเดินผ่านทะเลแหวกนี้ด้วยความยาว สองจุดแปด กิโลเมตร กว้าง สี่สิบ เมตรค่ะ จากเมืองจินโดจนถึงเกาะโมโดผู้คนพากันเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า มหัศจรรย์แห่งโมเสสนะคะ
เทศกาลผีเสื้อ หรือฮัมเบียง เทศกาลผีเสื้อจะจัดขึ้นในเดือนเมษาของทุกปี จัดงานที่ฮัมเบียงกุน ชลานัมโด เป็นเทศกาลที่นักท่องเที่ยวนิยมธรรมชาติสวยงาม ได้มาเที่ยวชมไม้ดอกนานาพันธุ์ เพลิดเพลินไปกับความมหัศจรรย์ของฝูงผีเสื้อนับหมื่นๆตัว บินชมเกสรดอกไม้ในบริเวณอุทยานริมน้ำฮัมเบียง วัฒนธรรมการทักทายเกาหลี คนเกาหลีมักกล่าวคำทักทายและคำขอบคุณนั้น คนเกาหลีจะต้องก้มศีรษะคำนับเสมอ ส่วนการโค้งต่ำระดับไหนนั้นจะขึ้นอยู่กับความอาวุโสของอีกฝ่ายนั่นเอง วัฒนธรรมการทักทายที่คนเกาหลีไม่ทำกันก็คือ การกล่าวทักทายด้วยการโอบกอดในที่สาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำกับคนที่เพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก หรือไม่ได้สนิทสนมกันพอสมควร นอกเสียจากเป็นการกอดเพื่อการล่ำลากัน แต่ปัจจุบันวัฒนธรรมของประเทศตะวันตกก็เข้ามามีบทบาทมากขึ้น การทักทายด้วยการกอดหรือการจับมือจึงได้รับความนิยมมากขึ้น ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับความสนิทสนมระหว่างบุคคลด้วย ค่ะ ภาษาพื้นฐานของคนเกาหลีนะคะ เริ่มด้วยคำว่า 안녕하세요 แปลว่าสวัสดีค่ะ 제 이름은 이에요 ซึ่งแปลว่าชื่อของฉันคือ แล้วก็ 나는 태국에서 왔어요 แปลว่าฉันมาจากเมืองไทยนะ 제 나이는 스무 살이에요 ซึ่งแปลว่าฉันอายุยี่สิบค่ะ 저는 대학생이에요 ซึ่งแปลว่าฉันเป็นนักศึกษาค่ะ แล้วเราก็ต่อคำด้วย 반갑습니다 ซึ่งแปลว่ายินดีที่ได้รู้จัก 잘 지내세요 ซึ่งแปลว่าสบายดีไหมคะ 밥을 먹었어요 ที่แปลว่ากินข้าวแล้วหรือยัง แล้วเราก็มาจบด้วยคำว่า 안녕히 가세요 ที่แปลว่าลาก่อนค่ะ